นี่ครับเดินทางมาถึงรองคู่เอกแล้วนะครับไฟแดงชลันพยัคฆ์สามแผ่นดินนะครับหรือว่าดาบลันสารคามส่วนฝ่ายน้ำเงินครับสองหมัดพยัคฆ์คำสิงห์นะครับคู่นี้117 ปอนด์
เอาละครับยกนี้นี่เกมเปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับโดยเฉพาะชารันโอ้โหมาเน้นทุกเม็ดเลยนะครับทั้งแข้งทั้งหมัด ดูว่าสองหมัดเองจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันโต้ด้วย เบียดขยับออกแข้งออกแข้งโอ้ยเอาละครับ3เม็ดนี้นี่ทำได้ดีเลยนะครับชารันสองหมัดก็ขยับแล้วก็แทงขวาไปดื้อๆเลยครับ
ตามกันครับยก3ครับเอาตีได้ พยายามจะดับเครื่องชนอย่างเดียวครับชารันหรือเพชรห้วยพึ่งครับ ยืนระยะห่างเดี๋ยวโดนตีซ้ายหมัดหมัดมาเอาหล่นเลยครับโอ้โห กรรมการ อ้าวนับแล้วก็ยุติเกมการชกก่อนนะครับ ยุติก่อนครับ ไปที่มุมครับ ชี้ไปที่มุมครับ ต้องฟังกรรมการครับ
ก็ยุติการชกไป นี่ครับ ก็ จบไปนะครับยกที่3นะครับ กรรมการบอกว่าฝ่ายน้ำเงินชกไม่สมศักดิ์ศรีแล้วครับยุติการชกไปในยกที่3